สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้เราจะมาทำเมนูสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกน้อยกันนะคะ นั่นก็คือเมนูซุปครีมบรอกโคลีค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะก็จะมีบรอกโคลีลวกสุกสับละเอียดนะคะ แล้วก็เนยสดนะคะ นมสด มาเริ่มด้วยวิธีการทำนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปก่อน
I try to dream in me someone to take my hand, to be a team with
ก็พอเนยเริ่มละลายนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่บรอกโคลีลงไป
Be so nice if one day I
ใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ
someone who would take my hand and stand up through life with me.
แล้วคนให้เข้ากันนะคะ
To me, stay with me right or wrong. Someone to sing to me,
กลิ่นจะเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่นมสดค่ะ
His heart to me, someone who's ready to life start with me. Oh yes, that would be so nice.
คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอจนสุก
I could see it would be
เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยให้เจ้าตัวเล็กกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซุปครีมบรอกโคลีนะคะ มีวิธีทำง่ายๆนะคะ แถมยังอุดมไปด้วยทั้งเบต้าแคโรทีน แล้วก็วิตามินซีนะคะ ที่จะทำให้เจ้าลูกน้อยของเราเนี่ยค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ